ฮัลโหล
ไม่รู้เลยครับ
ห้ามล้มนะรู้เปล่า
อ๋อโอเคนี่คือโทรมาเลยว่างั้น
ก็คำว่ากีตาร์ไงบัง
ไม่นี่คือตอนแรกงอนอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออตัวจี
ไม่ใช่ไม่ใช่
งอนอยู่แต่ว่า
ทำไมจะไม่ใช่มึงลองดิ
อะไรคืออื้อคือ
ก็สู้ๆแล้วกัน
ไม่คืองอนอยู่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ในพ็อปอ่ะอยู่ในพ็อปอ่ะ
แล้วคือหายแล้ว
ไม่ใช่มี
ไม่คือหายแล้ว
หมดแล้ววะ
มา
มีเพจอีกปะ
จับ
เดี๋ยวผมคู่บีเดี๋ยวผมคู่ปีเตอร์กันปีเตอร์เรียกอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้ก็ตกเหม็นมากเลยอ่ะ
พอเหอะ
แล้วก็
เรื่องกูไปเต็มเรื่อง
แล้วยาสลบคือมันต้องใส่ช่องใช่ไหม
ไม่จำเป็นครับพี่กด F5 ใช้
โอเค
บางติ๊บ
บางติ๊บอะไรเดี๋ยวพี่คุยบุญเรืองเองเอามา
โอเคไอ้เรื่องเลขอะไรพี่เฉยเลขอะไร
พี่เลข9
เลข11
เลข3มา2อย่างเลยเดี๋ยววิ่งออกไปให้บัง
ไอ้เรื่องเลข
11
มีใครมีเพนเยอะไหม
บังมาแล้วเอาให้บัง
เหลือเดี๋ยวแบ่งจากพี่ไปแล้วเดี๋ยวซื้อเพิ่มว่าเดี๋ยวซื้อเพิ่มเอาใครมีน้อยเดี๋ยวซื้อเพิ่มเอา
ใช้กันเลยนะ
เลข3เลข3
เมื่อกี้มัน
ไม่มันต้องใช้ทุกคนเพื่อน
ไม่ต้องลาก F5
เรากด F5 ใช้
เดี๋ยวพี่วิ่งไปโปะยาหลบเพื่อเอาอะไรไปเลย
พยายาม
ไม่ถ้ามึงลากถ้าลากง่ายกว่าใส่ช่องง่ายกว่า
ใช่เหรอ
F5 ง่ายกว่านะ F5 ปุ๊บไม่ต้อง
ใส่ช่องง่ายกว่า
มันจะขึ้น F5 มาเลยเหมือนพี่กด
ใช่ถ้ามันกดปุ๊บขึ้นเลย
พี่กดในช่องมันจะ
เอาที่ถนัดแล้วกันกูถนัดไม่ช่องกูลากมีของใส่หมดแล้วไง
ถ้ากดในช่องปุ๊บมันจะใช้ของ
แต่ลืมไปแล้วมือเปล่าดีกว่า
ใช่ปะ
พี่เรือมีเพนแบ่งปะ
มีหนึ่ง
ถ้าลากไปปุ๊บมันกดใช้ได้เลยใช่ไหมพี่
เลข3พี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องเลือกเหมือน F5
ขอด้วยเลย
ใช่ใช่
โอเค
ไม่ใช่ต้องเลือกต้องเลือกมันสะดวกกว่า
เพนอยู่ที่เหลือที่เฮียเกียน
F5
ไปนอนโรงพยาบาลแป๊บ
เฮ้ยเด็กแดนสี่หน่อยเว้ยเด็กแดนสี่เว้ย
หมอไม่มีเลยพี่รออยู่
ให้รู้งานนะเด็กแดนสี่ให้รู้งานนะไม่ใช่มอนมากูเรียบร้อยนะ
พี่บอกแล้วกันพี่เอา
อะไรวะ
มึงอยู่พี่เดินเราเดินจับกันเป็นคู่
แค่เรา8คนเดี๋ยวนี้
แล้วพี่ก็
โอ้ยเฮียยิ่งน้อยน้อยลง
ใครมีถุงใครมี
น้อยลงกว่าเดิมเรื่อยๆเฮีย
เราเหลือ8เลยกันเนี่ย
ใครมีถุงใครมี
ไอ้สัตว์8 ต่อ 20ไม่ไหวนะเว้ยเฮียเป็นกิลเลอร์เสียปวดเลยนะมันมาแล้วกระทืบแม่งก่อนเลย
ยัง
โอเค
ยังก่อนยังก่อนขา
เหลือ8คน9แล้ว9แล้ว9แล้ว9
วิปเปอร์นะกูวิปเปอร์อยู่นะไอ้กดอะไรนะต้องรอเฮียหลงเฮียหลงปวดสลบ
อะไรทำอะไรทำอะไรแอบฟังเหรอ
ไม่เนียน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 
ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนไอ้เหี้ยมันไปเลย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ยกคู่ใครอ่ะยกคู่ใครยกคู่ใคร
ไม่มีคู่ก้าวเองเศษได้สิริมาสิริมาโจ๊กคู่สิริกับโจ๊กคู่สิริก็ได้หรือสิริคู่แบ็คก็ได้เหมือนเราจะ
น่าจะต้องรอก่อนน่าจะต้องรอก่อนเนี่ยสิริมาแล้วยกเลขอะไร
อะไรจะเอาอะไรให้อะ
ถ้าโปะแล้วหนึ่ง
ตรับ ตรับโอเคจังหวะนี้เลยนะเฉินจังหวะนี้เลยนะจังหวะนี้นะฟับ จังหวะนี้เลยนะจังหวะนี้เลยนะร้อยโปะปุ๊บไปเฮียนั่นเอาแม่เละ
เนี่ยมืดมาแล้วมีคู่เปล่า
มีต้องมีคู่ต้องมีคู่
ไอ้มือเรียกอะไร
ครับ36ครับ
อ่ะมึงคุยชม
ทำอะไรครับ
มานี่มานี่เรามานี่เรามานี่มานี่เดี๋ยวคุยทีเดียวไอ้โจ๊กโจ๊กโจ๊กมาเนี่ยเราไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น
โจ๊กโจ๊ก
ไป
ไม่ตัวคุณถูกก็ปล่อยไปเลยแล้วไปต่อยกับคนใน
คุณถูกปล่อยไปเลยคุณถูกปล่อยไปเลย
พอเราคุมถุงไอ้โปะเสร็จใช่ไหมพยายามดูคู่ตัวเองใช่ป่ะไอ้พวกคนที่นำอ่ะคือคนที่โปะยาสลบพอโปะเข้าไปหนึ่งคนปุ๊บ อย่าไปแย่งกันโปะนะทีละคน
พยายามแยกกันเลยจับคู่เล่นกันไปเลยจับคู่เล่นไปเลย
พอเห็นคู่ตัวเองโปะแล้วอ่ะอีกคนหนึ่งที่ถือถุงอ่ะเข้าไปคุมถุงใช้ F5 แล้วเข้าไปที่ใกล้ๆเขาแล้วกด Enter ใช้เลย เข้าใจใช่ป่ะแล้วพอเขาคุมถุงแล้วอ่ะปล่อยตัวคุมถุงเลยมันจะมองไม่เห็นเราไปต่อยไอ้พวกตัวที่มันไม่มีถุงอ่ะเข้าใจป่ะ
เฮี้ย
คนละน้อยคนละน้อยต้องเล่นอย่างนี้แหละ
เออต้องอย่างนี้แหละเฮี้ยน้อยจริง
เดี๋ยวเจอสายเวท
ดูจำคู่ตัวเองไว้นะ ผมกับพีเตอร์
ไม่ใครคู่ใครเดี๋ยวพี่ถามก่อนอีกทีก่อนเริ่มมันได้ไอ้นี่ชัวร์ๆแล้วสิริคู่ใคร
ใช่ไหมเธอมีถุงใช่ไหม ตลอดนะ
โจ๊กหมวกพับจี
โอเค
ใช่
พูดแล้วมันดูแบบ
โดนตีตลอดเลยก็เลยต้องเอามา
นี่โจ๊กโจ๊กโจ๊กคุมถุงเดี๋ยวยังไงโจ๊กชนะแน่นอนแล้วคุมถุงปล่อยแม่งไปเลยนะโจ๊ก
ทำไมมาช้าจัง
ผมมีกระดาษแล้วกัน
ชกไม่ให้เละโจ๊กมาจ้าจีอ่ะ
ผมมีกระดาษ
แป๊บเดียว
คู่ไปเจมดีกว่าเราอ่ะพีเตอร์คู่เรา อย่าเยอะเนอะมึง
เออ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  ยาเยอะเออยาเยอะแล้วเหรอมึง
ไม่
ทำไรอ่ะบรรลุลีคิงคองว่าไง
พี่ลากไอ้เจมส์พี่ท้ายเจมส์บอกว่าไปคุยกับไอ้เจมส์หนึ่งหนึ่งพี่ก็โปะแม่งแล้วผมก็วิ่งตามพี่อ่ะ
พี่กลัวก่อนเริ่มมันจะไอ้นี่อะดิก่อนเริ่มมันจะวิ่งมาหาเราดิเฮียเอ้ยก่อนเริ่มคนอื่นวิ่งมาหาเราก่อนดิ
ก็บอกให้เราไปบอกคุยกับมัน
อ๋อบอกเอ้ยเจมส์ผมขอตัวตัวได้เปล่าขอตัวตัวเจมส์ได้เปล่า แล้วเล่าออกมาแล้วคุมเชื่อเออเออได้เลยพี่มันยอมพี่มันยอม
มี
มีหลาพี่ดูแล้วเดี๋ยวพี่ล่อให้เดี๋ยวพี่ล่อให้เจมส์
เอามาสักขวด
เดี๋ยวก่อนเริ่มเดี๋ยวก่อนเริ่มเดี๋ยวพี่ไปแบบเฮ้ยเจมส์ขอตัวตัวเจมส์ได้เปล่าซ้ายมืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ล่อไปพี่ล่อไปโปะแล้วเดี๋ยวพี่โปะไอ้เดี๋ยวเจมส์พี่เอาให้เจมส์พี่เอาให้
โอเคโอเคโอเค
พี่ว่าใช่ครับมันยอมอยู่ที่เดี๋ยวยา
ไม่เยอะเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวแบ่งกันให้หมดเลย
ดีมากไอ้BunReuang เด็กแดนสี่เราอ่ะไม่เคยซื้อตรงอยู่แล้วเว้ยน้อง
ขวาเลยใช่ปะ
เออขวาเลยพี่เดี๋ยวขวานี่ฝั่งเอาฝั่งนี้ฝั่งนู้นนะ เอาขวานี้ก็ได้ขวานี้ก็ได้พี่บอกว่าขวานี้ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอเค แล้วปล่อยให้มันเหงาเลยใช่ไหม
เออเดี๋ยว คุมเสร็จกระทืบไปทีนึงปล่อยแม่งเลย บอกเลยบอร์ดยาว
เพนมันกระปุกเท่าไหร่นะ
2,500แต่ถ้าซื้อเยอะได้1,500
ก็เราจะเอากันอีกเราก็จะเอาอีกสักเท่าไหร่
ซื้อร้อยซื้อสักร้อยอะได้แต่ว่ามึงอย่าใช้กันเปลืองเนี่ยต้องแบบใช้กันเขียมๆหน่อยอะเพราะว่า
มันคือร้อยใช้ไฟนี้แล้ว
ต้องเขียมอย่างงี้ไม่ร้อยคือไฟนี้แล้วเก็บยาวยันไฟหน้าเลยครับ เพราะว่านี่มันไฟสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ใช้แล้ว
ก็ง่ายๆเนี่ยมันใช้เอาสนุกเว้ย
อันนี้คือให้ใช้เอาสนุกอย่างเดียวแล้วเพราะว่าพี่เห็นว่ามันเล่นกันสนุกสนุกไงแล้วเห็นมันก็ไม่ได้เครียดอะไรก็สนุกสนุกไปเลยก็ใช้ไปเลยคนละน้อยด้วย
เดี๋ยวผมไปเอาที่ตู้ดีกว่า
นานไหมต้องนาน
ให้สภาพาไปได้ให้สภาพาไปได้นะให้เขายืมบ้านโตโตได้อะสภาให้ยืมเพราะว่าโตโตไม่ได้เป็นสิทธิ์เจ้าของบ้านแล้วตอนนี้
โอเค
มันต้องมีกุญแจพี่ถึงจะเปิดตู้ได้
สภาให้มาเมื่อกี้สภาเป็นคนพาพี่ไปเอา
1 2 3 4 5 6 7
เขาให้ยืมกุญแจได้เหรอ
เพราะเราใช้วอลไงเราใช้ของมาวอลไง
ทำไมฉันมองไม่เห็นกล่อง แผงวงจร
มีทักเว้ยมีทักเว้ยมีทักเว้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันรู้มันเลยบอกสายเวทอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ
น่าจะตอนที่ไอ้พิงค์ได้ยินเข้ามาได้ยินพอดีมั้งผมว่า
แต่เขาไม่รู้อยู่ดีว่า คืออะไร
ไม่รู้หรอก
ถ้าเจมส์คาเมลอนโดนหมดเลย
เดี๋ยวพี่ลากให้พี่บอกไงเฮ้ยเจมส์ขอตัวตัวนะเอาขอตัวตัว
ก็แบบเลยเหรอ
เออเดี๋ยวพี่เล่ามาทางขวาพี่โบกแม่งเลยไอ้สัตว์ เหงาแน่มึง
ตัวปั๊มเหรอ
ถามว่าอะไรสิริถามว่าอะไร
อะไรนะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
บอกว่าไม่เห็นแผงวงจรกล่องไอ้นี่น่ะแผงไฟน่ะ
ไหนแผงไฟคืออะไรอ่ะ
ไอ้ที่เป็นที่ขึ้นไปยืนเมื่อสักครู่น่ะที่ลอยตัวอยู่
อ๋อนี่อันนี้ตีตอนแรกโจ๊กก็ไม่เห็นเหมือนกันนี่ปรับตามนี่ปรับตามนี่ แป๊บหนึ่งนะ นี่
เจนก็คือเจน
setting แล้วก็กราฟิก
แล้วก็ปรับจอดรถโคตรเยอะเลยว่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
รถ spawn อ่ะ
เออกูเห็นแล้วมันหายไปดิมันจะหายไปเองนี่
แต้น scaling
ก็ทำไม ABC มันกลับมาแล้ววะ ใช่ป่ะเผื่อ ABC ขับรถป่ะ ไอ้หลง
ไหน
น่ะเมื่อกี้มันมี ABC ขับรถไปข้างหลังเรา
คนไอ้เหี้ย
คนมันขับออกมาเหรอ
60 โลเออ
คันซ้ายเนี่ยนะ นี่60 โลเหรอไม่ใช่ใกล้เหี้ยแล้ว
ขับมา
อ๋อไอเด็กเวรกูว่าอยู่
เพราะว่าไปจบปรับแล้ว ตอน เพราะว่าไปจกปูนมองไม่เห็นกองปูนน่ะ
อันนี้มันต้องปรับอันนี้ อะไรเขาปรับอันนี้เสร็จก็จะเห็น
โอเคต้องต่อหมอเข้ามาอีกหนึ่งรอบ
เมื่อเช้าก็ถ่ายรูปให้ดู
มี
เฮ้ยพี่มืดว่ะเฮ้ยพี่มืดมาว่ะ
ทำฟอร์มทำฟอร์มทำฟอร์มแข็งไง เจอไอ้เฉินเล่นซะ พี่เฟียวจริงมีของชัดมีของมีของเดี๋ยวมีของเชื่อผมดิ เอ้ยเรามีรถเว้ยเรามีรถเว้ย ถ้าเต้นไม่เข้าหน้าตาเนอะ
โยกเบา
ถ้าเต้นไม่เข้าหน้าตาได้สั่นลงเต้นน่ารักเหลือเกินนะ
เอ้ยดีกีตาร์มาเนี่ย รู้ปะ มีใครรู้ปะ
ฮัลโหล
ไม่รู้เลยครับ
ห้ามล้มนะรู้เปล่า
อ๋อโอเคนี่คือโทรมาเลยว่างั้น
ๆแล้วคำว่ากีตาร์ไงบัง
อันนี้ไม่นี่คือตอนแรกงอนอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออตัวจี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็งอนอยู่แต่ว่า
ทำไมจะไม่ใช่ มึงลองดิ
อะไรอะไรคืออื้อคือ
ก็สู้ๆแล้วกัน
ไม่คืองอนอยู่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ในพ็อปอ่ะอยู่ในพ็อปอ่ะ
แล้วคือหายแล้ว
ไม่ใช่มี
ไม่คือหายแล้ว
ไม่
อ้าว ก็โทรมาพูดขนาดนี้ก็คือหายแล้วดิ
ก็ไม่
อ้าวก็ไม่ก็คือเรางอนพี่อยู่ไงถูกไหมหนูงอนพี่อยู่ไง
ก็แค่สู้ๆไง
ก็คือหายงอนแล้ว
แค่นี้แหละไม่ฟัง
โอเคโอเค
บิดนิดหน่อย
พี่เคยแบบว่าโดนกล่องตีหัวปะ ผมใช้เลย
อุ้ยอุ้ย
ไอ้จิโก้เขาเหรอ
เล่นของเล่นของเล่นของ
อ่อนปะ
ฝั่งนู้นเขาดูสนุกนะเขาเหมือนเขายังไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไร
แล้วเหลือกี่คนอ่ะตอนเนี้ย
เราเหลือน้อย
ทำไมเรามาไล่หล่อจังวะ
เมื่อกี้กูได้ยินไปแว่วแล้วเขาบอกเอาบิลลี่ก่อนเอาบิลลี่ก่อนเอาบิลลี่ก่อน
ได้เหรอ
เขาบอกเอาบิลลี่ก่อน
ก็เมื่อกี้เกมเปลี่ยนเพราะกูเลยไอ้เหี้ย
ไอ้บางฟิวชั่นกูดูอ่ะ
เขารู้ว่ามึงทำอะไร
เฮ้ยกูเข้าฟิวอยู่เพื่อน
เย็น
เธอบอก
ตีไม่เข้าอ่ะจังหวะได้น่าเหี้ย
เฮ้ยมึงจะขัดกูทำไมวะกูร้องผิดเลย
โจ๊กได้ไหมขอโจ๊กได้ไหม
มันผิดแต่จังหวะกองมึงไล่ส้นตีน
ใส่ได้นะโจ
ใส่ในโจ๊กเหรอ
อะไรเพื่อน
ใส่ขิงในโจ๊กเหรอ
โจ๊
โจ๊ ก ต้องต้มให้เละ ถ้ามันไม่เละ
เยโดดนตรีสด
มันไม่ใช่โจ๊ก
ดนตรีสดดีกว่า
โจ๊กใส่
สิริเห็นแล้วยังสิริเห็นแล้วยัง
ใส่ไข่ด้วย
สุดยอดมากเลยโจ๊ก
ใส่ไข่เป็ด
แน่นอน
หรือไข่ไก่
ขอไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่แล้วกันไข่ไก่
ไข่เค็ม
โจ๊กชามเล็กชามใหญ่
ชามใหญ่ขอชามใหญ่เลยชามใหญ่เลย
หรือห่อไป
เอากลับบ้านแล้วกันกลับบ้าน
พิเศษหรือธรรมดา
เอาพิเศษเลยพิเศษเลยพิเศษเลย
จบครับ
ใช่ใช่
โอ้โหยอดว่ะดนตรีสด
ดูเขายืนกันแล้วเรายืนกันดิเฮ้ยเรายืนกันให้ดูแบบเยอะๆดิให้เยอะ
ยืนยังไงให้ดูเยอะมึงมองยังไงมันก็ดูไม่เยอะ
กินน้ำเหลืองนี่
ไอ้โจ๊กเรามี10 คน
ทำไมเราน้อยจังอะ3 6 9 10
เดี๋ยว เขาเรียกว่ายิ่งสู้ยิ่งร่อยหรอ
11 คน
มีเยอะกว่าเราครึ่งนึงอะ
3 6 9
โอ้ยเชี่ยแม่งบานเลยสัตว์
โทนี่ไปแล้วนี่หว่า
เราพร้อมแล้ว
ตัวนี้ไปแล้วตัวนี้ไปแล้ว
ไปแค่นั้นแหละ
ตัวนี้น่าจะไปก้อยเกียร์
มึงดูพี่ดีนะ
ไอ้ผมเปิดเดี๋ยวเอามัน
มึงดู
เรามีคนวะเฮ้ยมึง
มันจะวิ่งเข้ามา
เฮ้ยจับคู่จับคู่จับคู่ไว้จับคู่ไว้จับคู่กันไว้นะจับคู่ไว้นะเฮ้ยพวกมึงจับคู่ไว้นะพวกมึงจับคู่ไว้นะคู่ใครอ่ะ
มองอยู่บ้าง
มือทางนี้นะ
เดี๋ยวพี่บอกขอ
อันนี้เราไหว
เจมส์เอาเมื่อไหร่เอาเมื่อไหร่เดี๋ยวให้นี่เขายิงใช่ไหมเขายิงผู้ใช่ไหม
เขาเดี๋ยวพี่นายยิงปืนมั้งพี่
อ๋อโอเคได้เอ้ยเจมส์อยู่ไหนเจมส์อยู่ไหนเจมส์อยู่ไหน
ครับข้างหลังครับ
เจมส์เจ๋วเจ๋วเดี๋ยวขอเจอฝั่งนี้หน่อย
ตัว
เออตัวเส้นนี้เลยเดี๋ยวเส้นนี้เลยเส้นนี้เลยได้
หนึ่งหนึ่งก่อนเลยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาหมดเลยเดี๋ยวมาหมดเลยเดี๋ยวทีเดียวดีกว่าเดี๋ยวทีเดียวดีกว่าเสียเวลานอน
อ๋อโอเคครับ
เอาดีวะ
เมื่อกี้ว่ากูคนดีไหนสัตว์เดี๋ยวก็รู้
เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เราจับคู่มาแล้ว
พี่เจ๋บอกได้คำเดียวพี่เจ๋บอกได้คำเดียวนะเข่าแก
มีใครไม่มี AED ไหมมีใครไม่มี AED ไหม
หาหมดแล้วนะ
มี
มีใครไม่มี AED ไหม
ไอ้บุญเลยติดพี่เลยคนได้คำเดียวเข่าแกบ
อันนี้คือลอง
ไม่ไปคิดว่ามันจะได้ดึกๆพี่เลยมาคิดแล้วพี่บอกว่าดึกๆว่าบอกเฮ้ยโหพี่เหงอเอาดิเอาดิเอาเลยนะเอาเลยเปล่าพี่บอกเอาเลยบอกเดี๋ยวก่อนรอทีเดียวพร้อมกันหมดเดี๋ยวแม่งร้องไอ้สัตว์เดี๋ยวหัวไม่ถูกเดี๋ยวมึงร้อง
แล้วนี่เอาเลย
ครบยังเราครบยัง
เปล่า
ไอ้จับคู่กันนะจับคู่กันนะ
พี่ว่าเราครบแล้วเขายังไม่รู้
มาดูพี่ติดดีนะ
ได้เลยครับเดินหลัง
วิทย์บอกนะ ดูไว้พร้อมร่าง
พิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
ใช่ มันจะไอ้คุยคุมมันจะมองไม่เห็น แต่คุมได้แค่ตัวล้มนะ
จะวิ่งให้พลาดเลยนะ
ดูคู่ตัวเอง
คอยไล่ชกแจมๆไปเรื่อยเลย
จะวิ่ง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
จบแล้ว
มอง
ดูอยู่ผมดูพี่อยู่
เอามาตีมาตีมากูเถอะกูพอแล้ว
ไอ้ฟอโร่
ไหนเจมอยู่ไหนเจมอยู่ไหน ไหนเจมอยู่ไหนเจมคนไหนอะเจมคนไหน
มาดิมาดิมาดิผมเนี่ย
ใครต่อยสุดใครต่อยเก่งสุดในแก๊ง
อะไรอะ รอยอะไร
อะไรอะไรครับอุ้ยโอ้ย
สวัสดีครับเชิญ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมอุ้ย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 
อะไร
มาดิ
ผม
มาดิอุ้ยไอ้เหี้ยสามคนมาดิมาดิ
เฮียวิ่งไปไหนเฮีย
อะไรแบบพี่ควายดิแบบพี่ควายต้องแบบนี้แบบพี่ควายดิเจ้าต้องแบบนี้อะไร มาดิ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  อุ้ย อุ้ยเหี้ยชิบหายแล้วกู ปั๊มไรสัตว์
โอ้ยลุง
แม่งมากันบึ้มเลย สวยเรื่องพี่เอาลุงให้พี่เอาลุงเองพี่ไอ้ลุงไอ้ลุงเนี่ยไอ้ลุงเหรอไอ้ลุงเหรอลุงเหรอ
มาเฮียมา
มาดิมาดิมาดิ มาดิ มา
ระวังระวังนี่
มาดิมาดิเรื่องเก็บไปดิเฮ้ยคุมถึงไปคุมถึงไปเลยไปคุมถึงไปเลย ไอ้แบงค์ไม่ช่วยเลยเว้ยเอ้ย
รู้จักหมากกะปิไหม หมากกะปิเว้ยไอ้เนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายไป
ล่วงกระเฉินล่วง
เว้ยทำไม่ทันไอ้สัตว์
ปล่อยพี่มืดปล่อยพี่มืดเลยปล่อยพี่มืดเลย
เฮ้ยเพื่อนขึ้นมาก่อน
จิ๋วให้หน่อยจิ๋วให้หน่อยจิ๋วให้หน่อย
ปล่อยพี่มืดเลย
ไอ้แบงค์ทำอะไร
ให้หน่อยมันกดไม่ได้
ตายไปอีกตายอีกตายอีกตายอีก
แน่นอนแน่นอนไอ้บัง กูกลับมาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยฉันจะโดนสายฉันจะโดนสาย
หนีไปไหนหนีไปไหนชมเดี๋ยวฉันจะให้ไป ลอนลอนลอน
ไปปั๊มเพื่อนมึงไปปั๊มเพื่อนกูปั๊มกูไม่ไปแล้ว
พี่มาแล้วอะไรคุมถุงคุมถุงอะไรคุมถุงอะไร
อะไร
อะไรคุมถุงคุมถุงเหรอ
เฮียเจอกันเดียวเฮีย
เอาไปดิมา มาดิ มาดิมา มาดิมา มันดีเลยนิดหน่อยดีเลยหน่อยดีเลยหน่อยดีเลยหน่อยปั๊บเกาะแตกไหมไม่ติด
ลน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 
เออไปเว้ยหล่นเว้ย ไปต่อไปต่อ โคตรเยอะเลยสัตว์
โอ้โหชุบปั๊มอีกแล้ว
ไอ้แบงค์ทำอะไร
ไม่ไหวว่ะโดนสายเวท
เฮ้ยคุมถุงไปไปก่อนคุมถุงไปไปก่อน
ฉันโดนฉันโดนต่อยฉันโดนต่อย
ชมพูไปคุณถูชมพู
หล่นไปอีกหล่นอีกหล่นอีก ไอ้มนุษย์ถุงเหรออุ้ยอุ้ย นี่แม่คนรัวเลยนี่แม่คนรัวโอ้ย กูโดนอะไรวะน่าบัดสาประสานตายเลยเหี้ย
โอ้โหบางมาชุบเขาเฉยเลยอ่ะ
บางเชนคาเมลอน
ทำไม
บางเชนคาเมลอน
มาชุบผมทำไมวะ
ชนะเว้ย
ไอ้มาชุบคาเมลอนเหรอ
เฮ้ยใครมีเพลง
ไม่มีตัวตัวหรอก
ไม่มีตัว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 อะไรตัวตัวอะไรโอ้โหแต่โอ้โหบาดพวกมึงชนเซเลยเฮีย ตัวเจมเหรอมาดิเจมเหรอเจมเหรอเจมแล้วไงต่อยเจมแล้วไงเจมแล้วไงแข็งเหรอแข็งเหรอ เจอหัวกูถูกไปยาวๆ เจอกูถูกที่เหี้ยจริง
นี่ผมเจอหมัดลิ้นรัวเข้าผม
ไม่ทำเอา
ยัง
ยัง
เลยวะ
เจอ ปัจจักจีปัจจักจีสู้ปัดลิ้นรัวไม่ไหวเหรอ
เออผมไม่ไหวเขารัวจัด
ไม่รู้ตัวแข็งไปเลยแล้วใครต่อยก็ไม่ตายด้วยนะประเด็นอ่ะ
เอ้ยเว้ยเราชนะเว้ยว้าวว้าวชนะเว้ยไม่ไอคนโดนคุมถุงร้องเลยสัส เฮ้ยโหอะไรอ่ะโหอะไรอ่ะร้องโหอะไรอ่ะ ไอเจมไอเจมโดนปล่อยลงโหอะไรอ่ะ
เขาเตรียมมาตัดถุงด้วยนะ
ไอ้ยาจริงไอ้สัส
เออดิต้องเคลียร์ dog tag ใช่ไหมครับ
เคลียร์ครับเดี๋ยวเคลียร์สภา
เดี๋ยวเอานี่
เคลียร์พรุ่งนี้นะเพราะว่ามันมีคนออก
พี่ว่าน่าต้องเคลียร์สภาครับเดี๋ยวเอาไว้ที่พี่ก็ได้สีทองอ่ะเก้า
เลขอะไร
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้าเบอร์
เดี๋ยวเอาไว้หมดเลยครับ
โอเคครับเบอร์เก้าเบอร์เก้า
ของผมอยู่ในรถ
ปวดหัววะ
เดียโดไอ้หลง
สายอุปกรณ์ไม่รู้จักสายอุปกรณ์
ไอ้ปวดหัวไอ้แบงค์เนี่ยไอ้เหี้ยเขาต่อยกันอยู่
ไอ้แบ็คคุกเข่าให้เขาถีบหน้าเฉยเลย
ไอ้เหี้ยโคตรนาน
ไม่พี่เฉิน
จนกูต้องไปอุ้ม
จากคนน้อยอยู่แล้วจากคนน้อยอยู่แล้วอ่ะ
ลองต่อยผม ลองต่อยสักทีนึง
ต่อยปั๊บอะไรไงต่อ
อันเนี้ยเลือดลดแล้วแต่ตอนนั่งเมื่อกี้เลือดไม่ลด
เอาเหรอก็ว่ามึงนั่งคุกเข่าเขาถีบหน้ามึงรัวยิกเลยแบ็คเอ้ยพี่ก็ว่ามึงโดนอะไรวะน่ะ
เอาไอ้เหี้ยไม่กดผิด
กด painkiller ปุ๊บดันเผลอไปกดไปแล้วทีนี้มันเหมือนจะ bug
เจอสายเวทเลย
พี่เฉินมีสเต็กป่ะ
สเต็กกับมี
เลข
ไปนอนแล้วมาไปนอนแล้วมา
ตายแล้วเหลือนิดเดียว
ไป นะครับ
ว่า
ให้เฉินรวม dog tag ของดูไว้มาหมดเลยไหมครับ
ใช่ใช่
เท่าที่รวมได้มาก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามีคนออกมาเก็บแล้ว
ใช่เลย
ได้ครับครับผมได้ครับแล้วก็ของคาเมลอนที่ผมเก็บมาทั้งหมดผมก็รวมไปด้วยเนาะ
รวมมาด้วยรวมด้วย
ได้ครับได้ครับ
ก็บอกว่าประกาศ
กี่อย่าลืมมาตังฝาก
ถอดออกเลยไวไอ้แบ็คมันซื่อบื้อ
หัวชมพู
ผมจะบอกให้เลยเว้ย
หัวชมพูเหรอ
คีย์บอร์ดของนักเล่น GTA หรือนักแข่ง GTA อ่ะมันต้องแบบนี้
ริ้นโคตรรัว
นี่
รู้เลยเฮียเมื่อกี้ผมทำอะไร
มึงต้องเอา Y กับ B ออก นี่คือคีย์บอร์ดของคนที่พร้อมจะแข่งไอ้ GTA ไอ้นี่มันโง่นี่ผมเอา B กับ Y ออกเลย แล้วเข็มขัดใช่ไหมมึงกว่าออก
นอนเตียงเลยครับ
นอนเตียง
ออกเอาออกหมด
นอน
ใช่ออกหมดเลยจบแต่ปัญหา
เอาหน่อยครับหมอ
ผมเอา B กับ Y ออกจบเลย ขึ้นเตียงครับหมอ
โอเคครับ
เฮ้ยไอ้คุมถุงยังอยู่ในถุงอยู่วะ
ยังไม่มีใครตัด
ยังอยู่ในถุงอยู่นะ
ใช่ไปเรียนวิธีรัวลิ้นมาจากไหน
ตัดยังอ่ะ
พี่เฉินผมรู้แล้วเมื่อกี้ผมทำอะไร กายาเหล็ก
คือแบบว่า
ตั้งกายาเหล็กอยู่เลยเหรอ
ใช่ใช่
แอลย่ำแอลย่ำเหรอ แน่นอนวะ
กดผิดด้วยครับ เดี๋ยวลงเตียงแล้วขึ้นใหม่นะครับ
พี่หมอแล้วผมอะ
โอเคครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวมันจะบักเตียงติดกัน
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.